ต้องขอบคุณทาง Simat ครับที่ให้เกียรติมาแชร์ วันนี้ผมจะมาแชร์ในเรื่อง Innovation and Excellence in Residential Solar Installation
โอกาสนี้นะคะเราได้รับเกียรติค่ะ จากคุณจิตรธนงนินพงศ์นะคะ CEO of Comsys Solar ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วย
ครับ ขอแนะนำตัวก่อนครับ ผมจิตรธนงนีรพงศ์นะครับ CEO Comsys Solar ผมมาแชร์เรื่องทำยังไงให้ขายไมโครได้เยอะๆ แล้วได้รับความพึงพอใจจากลูกค้านะครับ จะบอกว่า Comsys Solar ไม่ใช่บริษัทครับ Comsys Solar คือ Product หรือ Business Unit ภายใต้บริษัท Comsys Corporation เราเปิดมาแล้ว ยี่สิบสอง ปี เราเริ่มต้นทำธุรกิจด้วย ไอ ที ครับ Barcode Solution Barcode Solution ท่านนึกไม่ออกเนี่ย เครื่องจดหน่วยที่ผมไปจดหน่วยประปาครับประปาที่บ้านเลย จดว่าหน่วยเท่าไหร่ ปริ้นออกมาเป็นใบเสร็จ วางไว้ที่บ้าน เพื่อเก็บค่าน้ำ รวมถึงระบบที่อยู่ในนั้นเนี่ย provide โดยบริษัท Comsys Corporation แต่พอมาถึงปี สองพันยี่สิบ ที่เรา start Solar มันคือปีโควิดครับ ทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสครับ เราเป็นตัวแทนจดหน่วยให้กับการไฟฟ้า นั่นทำให้เราเห็นครับว่าค่าไฟเนี่ยมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆ เราเลยมาได้โซล่าแล้วเราทำยังไงให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย ไซต์ภายใน สาม ปี เราติดตั้งแค่กรุงเทพปริมณฑลก่อน เราไม่ติดทั่วประเทศ เพราะเราแคร์เรื่องหลังการขายนี่แหละครับ คือความลับคือ key ที่สุด หลังการขายเนี่ยคนที่ทำใหม่ๆ อาจจะไม่เห็นความสำคัญทำสามบ้านทำห้าบ้าน มันไม่เป็นไรครับ อยู่บนหลังคาลูกค้าโทรมารับได้ แต่ถ้าทำพันบ้านทุกวันอ่ะมันต้องมีลูกค้าถามสักอย่างอ่ะหรือต้องมี error สักอย่างอ่ะเพราะฉะนั้นเราคิดตั้งแต่แรกเลยหลังการขาย ผมตั้ง control room เลย ผมมีอยู่หก โอเปอเรเตอร์ในการตอบคำถาม เรื่องหลังการขายเนี่ยครับเป็นอีก key สำคัญว่าทุกเจ้าบอกว่าตัวเองดี แต่ลูกค้าหลังตลาดครับเขาไม่เชื่อผู้ประกอบการเขาไม่เชื่อบริษัทแล้ว แต่เขาเชื่อลูกค้าที่ติดตั้งจริงต่างหาก ลูกค้าที่ติดตั้งจริงจะเป็นกระบอกเสียงให้เรา ลูกค้าที่ติดตั้งจริงจะเป็นคนบอกต่อให้เรา และนี่แหละครับคือการตลาดที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นผมไม่เล่นในสงครามราคาครับ สังเกตไหมว่าแต่ละอย่างผมไม่ได้ใช้แค่มาตรฐาน ผมใช้เบอร์หนึ่งของอุตสาหกรรมทั้งหมด เพราะผมเชื่อว่าการที่ manage เรื่องการไปซ่อมคือการไม่ไป การไม่ไปคือการไม่เสีย ถ้าเราใช้ของดีมันคือไม่เสีย แล้วเราจะดูแลลูกค้าได้ดีขึ้น ของถูกและดีไม่มีอยู่จริงครับ ตอนนี้โซล่ามันถูกลง แต่อย่าลืมนะครับว่ามันถูกแค่แผงอินเวอร์เตอร์ราคาแทบจะเท่าเดิม mounting แทบจะเท่าเดิม ค่าแรงเท่าเดิม ค่าน้ำมันเท่าเดิม เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเราพัฒนา after sale เนี่ยเป็นการตลาดชั้นหนึ่งเพื่อให้ลูกค้าบอกต่อ การไม่เล่นสงครามราคาจะเป็นหนทางแห่งยั่งยืน นี่ทำให้เรา manage ลูกค้าได้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย บ้าน โดยที่ลูกค้ายังพอใจครับ วันนี้แชร์ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ